สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีการทำอย่างไรให้คอมเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่อืดไม่ช้านะคะ ก็คือจะสามารถช่วยคอมพิวเตอร์เร็วขึ้นได้ระดับหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ใช้คอมพิวเตอร์มานานๆนะคะ คอมพิวเตอร์ก็จะอืดนะคะ ที่สาเหตุไม่ใช่การติดไวรัสนะคะ ที่เกิดจากการใช้งานสะสมนะคะไฟล์ข้อมูลต่างๆนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะไปที่ This พี ซี นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ไม่มีไอคอน This พี ซี อยู่ข้างล่างก็สามารถเข้ามาที่ตรง File Explorer นะคะ ด้านล่างได้ที่เป็นรูปแฟ้มสีเหลืองนี้นะคะ ไปที่ This พี ซี นะคะ จากนั้นเราก็จะเจอ Drive C นะคะ จากนั้นให้เราคลิกขวาที่ Drive C แล้วก็ไปที่คำว่า Property ค่ะ จากนั้นนะคะให้มาคลิกที่คำว่า Disk Clean Up นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็มีหลายวิธีนะคะที่จะช่วยให้คอมพิวเตอร์เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีที่สองที่สามต่อไปค่ะ เมื่อเราได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ เราก็ไปคลิกที่ Clean up System File ค่ะ ก็รอให้โหลดสักครู่นะคะ จากนั้นก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมา จากนั้นก็ให้เราไปตีเครื่องหมายถูกทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็ delete ไฟล์นะคะ เราไม่ต้องกลัวนะคะว่าข้อมูลเราจะหายนะคะ อันนี้มันเป็นแค่ไฟล์ขยะนะคะ มันก็จะเหมือนในโทรศัพท์มือถือนะคะ ที่เราจำเป็นจะต้อง clean up ข้อมูลนะคะ ออกเรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นไฟล์ขยะนะคะ ส่วนไฟล์ข้อมูลของเราก็ยังเหลือเหมือนเดิมนะคะ โปรแกรมอะไรต่างๆ หรือว่าข้อมูลในไดดีเราก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ส่วนการ clean up ข้อมูลนะคะ จะโหลดช้าโหลดเร็วนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเครื่องไหนสะสมไฟล์ขยะไว้นานนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ วิธีการทำให้คอมพิวเตอร์หายอืดนะคะ หายช้าเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ